สวัสดีครับต้นกาดนะครับ Rado Centralmegabangna ครับคลิปนี้มาแนะนำนาฬิการุ่นใหม่ของ Rado นะครับ ตัวนี้ต้องบอกได้เลยว่าเป็นสุดยอดแห่งเรือนเวลาครับผม ที่ทำจากวัสดุไฮเทคเซรามิกนะครับ รุ่นนี้คือรุ่นใหม่ล่าสุดในกลุ่มนาฬิกากลุ่มสปอร์ตของ Rado นะครับผมจัดอยู่ในกลุ่มสปอร์ตกลุ่มดำน้ำนะครับ เห็นก็รู้แล้วว่านี่ครับพรายน้ำ Super-LumiNova ครับผม สีฟ้าครับสวยมากๆครับผม ให้ชมเรือนจริงกันก่อนนะครับนี่ สีนี้สวยมากๆครับสีเขียวเหนียวซับ ก่อนไปชมสเปคนะครับผม เผื่อใครอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเข้าไปดูได้นะครับที่ reference ตาม Google นะครับผม อาร์ สาม สอง หนึ่ง แปด เก้า สาม หนึ่ง สาม ครับนี่คือสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้ครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับชื่อเต็มๆคือ Rado Captain Cook High-Tech Ceramic Automatic Chronograph นะครับผมชื่ออาจจะยาวนิดหนึ่งนั่นก็คือรุ่นนี้นะครับเห็นหน้าปัดย่อยด้านในสามวงนะครับ ก็ รู้ได้เลยว่าเป็นกลไก Automatic Chronograph นะครับนี่มีปุ่มจับเวลาสองปุ่มครับด้านบนกับด้านล่างตัวนี้เป็นปุ่มปรับเวลานะครับผม มาดูขนาดตัวเรือนนะครับ ขนาดตัวเรือนของเขานะครับอยู่ที่สี่สิบสามมิลนะครับผม ความหนานะครับ สิบหกจุดสอง มิลนะครับค่อนข้างหนากว่ากลุ่ม Captain Cook ที่เป็นไฮเทคเซรามิกรุ่นก่อนนิดหนึ่งครับเพราะว่ารุ่นนี้มีกลไกจับเวลาเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผม วัสดุตัวเรือนนะครับเราใช้ไฮเทคเซรามิกเป็นพลาสมาไฮเทคเซรามิกนะครับสีนี้ทำยากนะครับผมทำสีให้ดูเหมือนแพลตินัมเหมือน metallic นะครับผม รุ่นนี้สีสวยมากๆครับตัวเรือนนะครับผลิตแบบ monoblock คือขึ้นรูปแบบเป็นชิ้นเดียวนะครับ เป็นไฮเทคเซรามิกแบบ matte นะครับตัวเรือนเป็นแบบด้านครับผมสายนะครับมีการทำแบบด้านสลับเงานะครับผม ข้างๆจะเป็นแบบด้านนะครับผมตรงกลางจะเป็นแบบขัดเงานะครับบานพับครับผมมีโลโก้ของ Rado นะครับ ที่บานพับล็อกสามทบนะครับเราใช้เป็นวัสดุไทเทเนียมครับด้านหลังนะครับ case back มีการเปิดโชว์กลไกนะครับผม นี่ด้านหลังเปิดโชว์กลไกนะครับผมแล้วก็ขอบตรงนี้จะเป็นไทเทเนียมนะครับผม กระจกด้านหลังก็จะเป็น sapphire นะครับผมสเปคการกันน้ำของรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ สามร้อยเมตรนะครับผมเครื่องนะครับเครื่อง Rado อาร์ แปดศูนย์หนึ่ง นะครับ การสำรองผลงานสูงสุดที่ห้าสิบเก้าชั่วโมงนะครับรุ่นนี้เพราะว่ามีกลไกจับเวลาเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ รุ่นนี้มาพร้อมหน้าปัดสีเขียวนะครับขอบ insert เป็นไฮเทคเซรามิกสีเขียวเช่นเดียวกันนะครับผม ก็จะมีส่วนที่เป็นสเตนเลสสตีลนะครับก็คือตรงนี้นะครับผม เป็นสเตนเลสสตีลนะครับ เป็นสเตนเลสสตีลชุบแข็งขัดเงานะครับแล้วก็เม็ดมะยมทั้งสามจุดนะครับผม ด้านหลังก็เป็นฝาหลังแบบเกลียวนะครับผม ขอบ bezel นะครับ สามารถหมุนจับเวลาได้เช่นกันนะครับ ในการดำน้ำนะครับผมใช้ตัว marker ตัวนี้นะครับ แล้วก็ยังสามารถจับเวลา ด้วยเม็ดมะยมด้านบนนะครับผมเป็นปุ่ม reset อ่าปุ่ม start stop นะครับ ด้านล่างจะเป็นปุ่ม reset ทั้งเม็ดมะยมตัวปรับเวลานะครับ ตรงกลาง ด้านบนเป็นปุ่ม start stop แล้วก็ด้านล่างเป็นปุ่ม reset นะครับผมก็เป็นเม็ดมะยมแบบเกลียวทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าจะจับเวลาคุณต้องคลายเกลียวมาก่อนนะครับ จนสุดนะครับผม ใน ต้องคลายเกลียวนะครับ เพื่อใช้ในการจับเวลานะครับคลายเกลียวมาให้สุดนะครับผม ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะลองจับเวลาให้ดูนะครับ หน้าปัดย่อยด้านในนะครับ เข็มวินาทีปกติที่นาฬิกาเดินปกติตรงนี้นะครับเอง อยู่ตรงตำแหน่งสามนาฬิกาตอนนี้นาฬิกาเดินอยู่นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ เป็นหน้าปัดย่อยในการจับเวลาเป็นแบบนาทีนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี้ครับตรงหกนาฬิกาเป็นแบบชั่วโมงนะครับผม เข็มวินาทีการจับเวลาตรงนี้ครับอยู่ตรง center สิบสองนาฬิกาเป็นปลายเข็มสีแดงนะครับ ผมลองกดให้ดูนะครับสตาร์ทตรงนี้นะครับ ผมบน ตอนนี้ผมปลุกนาฬิกาให้เดินอยู่แล้วนะครับ เอเขาก็จะกวาดไปครับ ครบนาทีตัวนี้ก็จะเด้งครับหนึ่งนาทีครับครบชั่วโมงตัวนี้ก็จะเด้งไปหนึ่งขีดนะครับผม เอาไว้จับเวลานะครับผม start stop นะครับ แล้วก็ reset ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ ผ่านไปสักหนึ่งนาทีนะครับ ในระหว่างนี้นะครับ ผมก็จะแนะนำนี่ครับ รุ่นนี้ มีกลไก chronograph เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับคำว่า Rado Captain Cook ก็จะอยู่ตรงตำแหน่ง สิบสองนาฬิกานะครับ แล้วก็ใช้โลโก้เป็นสีโรเดียมนะครับผม แล้วก็พื้นหลังเป็นสี ทับทิมนะครับผมในกลุ่มนาฬิกา Rado Captain Cook นะครับนี่กิมมิคของ Rado นะครับ สมอเรือเคลื่อนที่ได้ครับตรงตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาเป็นสีโรเดียมครับ move ไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับผม ตัวนี้นะครับ มีตำแหน่งวันที่นะครับอยู่ที่ตำแหน่งหกนาฬิกาครับใช้เป็นตัวสีแดง บนพื้นหลังสีขาวนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งนาทีผมจะกด stop นะครับผมปุ่มด้านบนนี้นะครับ เป็นปุ่ม start และ stop นะครับ ห้ามกดผิดนะครับ stop นะครับ อ่านี่ครับ ตรงนี้ขยับไปแล้วครับหนึ่งนาทีกว่า เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นมาหน้าปัดย่อยที่บอกอ่า การจับเวลาเป็นนาทีนะครับ ตัวนี้เป็นชั่วโมงนะครับ ตรงหกนาฬิกาตรงนี้ ด้านล่างตัวนี้ก็จะเขียนว่าสามร้อยเมตรหรือ หนึ่งพัน ฟุตนะครับ เป็นตัวสีขาวนะครับผม start stop แล้วนะครับ กด reset นะครับ ทั้งหมดเขาก็จะ reset ไปอยู่ที่ตำแหน่ง center นะครับ หรือ สิบสองนาฬิกานะครับ ตัวเข็มนาทีเข็มวินาทีตัวจับเวลานะครับปลายเข็มสีแดงอยู่นี่ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวจับ เวลาเป็นนาทีก็จะอยู่ตรง center เช่นเดียวกันนะครับผม กดปุ่มด้านล่างนี้นะครับ reset ครับผม นี่คือการใช้งานของกลุ่มนาฬิกา จับเวลาที่เป็น chronograph นะครับผม แล้วก็ใช้งานเสร็จก็อย่าลืม ขันเกลียวเหมือนเดิมครับผม เผื่อเราหรือไปโดนนะครับเขาก็จะได้ไม่ต้องจับเวลาไม่ต้องให้ตัว center ตัวนี้เดินนะครับผม ก็ขันเกลียวทุกครั้งนะครับ ส่วนตรงกลางก็ไว้ตั้งเวลานะครับผม ทั้งปุ่ม แล้วก็ขอบ ตัวนี้นะครับ เป็น stainless steel นะครับ stainless steel ชุบแข็งขัดเงานะครับสวยมากๆครับผม หน้าปัดเขียวเหนียวซับครับ ให้ สี่สิบสาม มิล พลาสมา high-tech เซรามิกให้ look ของความสปอร์ตเรียบหรูนะครับผม แล้วก็หน้าปัดย่อยสวยมากๆครับ น้ำหนักนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกรัมนะครับก่อนตัดสายถ้าตัดสายก็จะเบาขึ้นกว่านี้ครับเพราะว่า high-tech เซรามิกเองนะครับข้อดีคือ เขาเบากว่า stainless steel กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีความแข็งกว่า ห้า เท่าถึง หก เท่านะครับ ก็ความแข็งก็จะช่วยในเรื่องของการทนรอยขีดข่วนนะครับกระจก sapphire ทรง chevron box shape นะครับช่วยให้นาฬิกา ที่ดูไซส์สปอร์ตไซส์ใหญ่นะครับดูเพรียวบางลงนะครับ เป็นทรงอ่า bubble ทรง chevron box shape ทรงกล่องนะครับผม กระจก sapphire นะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับด้านหน้าก็จะมีการเคลือบป้องกันแสงสะท้อนเพื่อให้เราอ่านค่าเวลาได้ง่ายนั่นเองนะครับผม ใน ปัจจุบันนี้นะครับ Rado เองเรารับประกันกลไกนะครับกันเครื่องนั่นเองนะครับห้าปีทั่วโลกนะครับผม ก็ถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็เครื่องรุ่นใหม่ๆของ Rado นะครับ ก็จะใส่ตัว balance spring เนี่ยชุดจับกอกนะครับผมนี่ ด้านหลังที่เราจิ๊บจับจิ๊บจับอยู่นะครับ อันนี้คือชุดสำคัญของกลไกนาฬิกา automatic นะครับชุดจับกอกชุด balance spring นะครับก็ใส่ตัว เนียวคลองนะครับที่จะช่วยป้องกันสนามแม่เหล็กนะครับผมเพื่อให้ในการเดินเที่ยงตรงมากขึ้นนะครับผม อ่าเดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูนะครับผม ดูซิว่าความหนา สิบหกจุดสอง มิล ที่หนากว่าตัวแรกมิลกว่าๆนะครับผม ว่า Captain Cook ที่ไม่ใช่ chronograph นะครับ อยู่บนข้อมือของผมจะเป็นยังไงนะครับผม ดูด้านหลังกันก่อนนะครับนี่ตรงบานพับนะครับผมโค้งรับข้อมือดีครับ มา ไม่ล้นนะครับผมเกือบจะล้นนะครับ จะหนาขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผม ว่าโดยกลไกจับเวลาแบบ chronograph นะครับ ก็ยังใส่ได้ยังครับข้อมือของผม หกจุดหก นิ้วนะครับ ขนาดความกว้างของข้อมือนะครับประมาณ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ มิลนะครับผม เอ็นลิงยืดมานิดหนึ่งครับแต่ยังไม่กลางนะครับผมยังไม่กว้างเกินไปนะครับ คนสักข้อมือหกนิ้วก็น่าจะสามารถใส่ได้นะครับกับนาฬิการุ่นนี้นะครับผม อยู่บนข้อมือของผมสวยไหมครับผม สีเมทัลลิกสีแพลตินัมครับกับหน้าเขียวเข้ากันมากๆครับทำให้หน้าหน้าปัดที่เป็นสีเขียวนะครับดูสว่างขึ้นนะครับผม ให้เข้ากันกับ ต้นไม้ที่นี่เลยครับผม หากคุณสนใจในการรุ่นนี้หรือรุ่นอื่นๆของ Rado นะครับรุ่นนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมเข้ามาแล้วนะครับที่ Central Mega Bangna นะครับผมสามารถมาลองขึ้นข้อมือกันได้นะครับมาสัมผัสกันได้นะครับผมสัมผัส Feel It ความเป็นไฮเทคเซรามิกของ Rado นะครับ อยู่ในกลุ่มสปอร์ตนี่คือ Rado Captain Cook High-Tech Ceramic Automatic Chronograph นะครับผม ก่อนไป รบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ ก่อนไปนะครับผม อ่า ลืมเลยครับผม มาดูค่าตัวน้องเขานิดหนึ่งครับ ค่าตัวน้องเขาก็ประมาณนี้ครับเพราะว่ามีกลไกโครโนกราฟเพิ่มขึ้นมานะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ